ตอนเปิดให้กดไม่กดนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฟูกุ้ยไว้ฟูกุ้ยคือปี่เซียะนะคะฟูกุ้ยเป็นปี่เซียะนะปี่เซียะรุ่นฟูกุ้ย ปี่เซียะรุ่นฟูกุ้ยสินค้ามีลูกค้าไปกดราคาเต็มได้เลยค่ะกดราคาเต็มได้เลย หน้าช่องเพราะว่าเปิดนาทีทองแล้วไม่กดหนูก็ไม่ง้อแล้วลูกค้า หนูขายราคาแบบนาทีทองแล้วอะ หนูขายปกติราคาปกติหนูถูกกว่าร้านอื่นแล้วนะและหนูจัดนาทีทองให้คือถูกมากๆแล้วอะแต่ลูกค้าแบบฉันไม่เอา ฉันไม่กด ฉันไม่กดนาทีทองฉันไม่กด ไม่เอาหลักสิบไม่เอา ฉันชอบรวยๆฉันเป็นคนรวยฉันอยากกดราคาเต็มอืมแล้วก็กดราคาเต็มได้เลยตะกร้าหน้าช่อง จริงน้อยไม่เป็นไร อ่ะ หนูจะไปใครจะถามเรื่องอะไรเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปที่รุ่นฟูกุ้ยก่อนนะคาถาวิธีการบูชาของแต่ละอย่างในร้านหนูหนูปักหมุดไว้ให้ที่คลิปหน้าช่องแล้วลูกค้าไปดูคลิปที่หน้าช่องได้เลย ลูกค้าไปดูคลิปหน้าช่องได้เลยขอบคุณนะคะคุณตีขอบคุณค่ะไปดูคลิปที่หน้าช่องได้เลยหนูปักหมุดไว้ให้ที่คลิปหน้าช่องแล้วฟูกุ้ยได้ไปแล้วใส่แบบไหนใส่หันปากไปทางนิ้วก้อยค่ะ ใส่หันปากไปทางนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคุณตีขอบคุณครับลูกค้าจ๋าปี่เซียรุ่นฟูกุ้ยฟูคือรวยกุ้ยคือทรัพย์ฟูคือรวยกุ้ยคือทรัพย์ลูกค้าดูรีวิวนะฟูคือรวยกุ้ยคือทรัพย์นะคะทำพิธีวันที่ยี่สิบแปด สองคือง่ายแปดคือรวยรวยแบบง่ายๆรุ่นนี้นะคะเน้นเรื่องการเงินโชคลาภค้าขายเน้นเรื่องการเงินโชคลาภค้าขายใครที่แบบว่า อยาก ขอพรเกี่ยวกับการเงินแล้วปูดปาสำเร็จเร็วสำเร็จไวใครชอบเรื่องหอวยนะเรื่องนอยลาวไทยนะต้องจัดเลยรุ่นนี้ฟูกุ้ยนะคะราคาที่ฮ่องกงขายอยู่ หกพัน กว่าบาทหนูให้ลูกค้ากดนาทีทองแปดสิบแปดบาทลูกค้าไม่เอาลูกค้าบอกว่าฉันรวยแล้วฉันต้องการราคาเต็มลูกค้าขาหนูเปิดให้ลูกค้ากดตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทใครจะเอาลูกค้าไปกดตะกร้าหน้าช่อง ใครจะเอาลูกค้าไปกดตะกร้าหน้าช่องได้เลยนะคะเอ่อปากปีเสียดูยังไงลูกค้าปากปีเสียเขาคาบเหรียญอยู่รุ่นนี้ลูกค้าจะไม่ต้องกลัวว่าจะลูบโดนปากเพราะปากเขาคาบเหรียญอยู่เห็นไหมปากเขาคาบเหรียญอยู่ไม่ต้องกลัวลูบโดนปากลูกค้าได้ไปแล้ววิธีการขอพรปีเสียหนูคือลูกค้าลูบที่หัวมาที่ก้นจะนะชนะจะนะชนะทำไมฟิลเตอร์นี้ขนตาลอยแป๊บหนึ่งนะขอเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อนนะ ขนตาลอยมากแม่อะ วิธีการขอพรลูกค้าลูบที่หัวมาที่ก้นจะนะชนะจะนะชนะจะนะชนะท่องสามครั้งแบบนี้ค่ะจะนะชนะเป็นการปลุกให้เขาตื่นขึ้นมากินทรัพย์ปี่เซียะเป็นลูกพญามังกรตัวที่เก้าเป็นสัตว์สวรรค์หรือสัตว์มงคลชนิดเดียวที่มีปากแต่ไม่มีรูทวารเขาจะกินเงินและทองเป็นอาหารกินเข้าไปไม่คายออกตัดสายได้ถ้าคุณเป็นคนข้อมือเล็กเอาสายออกแล้วร้อยใหม่ได้ เอาหินออกแล้วร้อยใหม่ได้ร้อยให้เท่าข้อมือคุณได้หรือถ้าเป็นคนข้อมือใหญ่มากๆร้อยหินเพิ่มได้ยังไงก็ได้แต่ว่าอย่าเปลี่ยนตัวปีเสียเปลี่ยนได้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่อยู่ที่เส้นเขาเนี่ยแต่ว่าห้ามเปลี่ยนตัวปีเสียเพราะทำพิธีมาแล้วนะคะรุ่นนี้นะคะเป็นปีเสียที่ถูกตามหลักฮวงจุ้ยเลยค่ะหนึ่งตัวอ้วนกินทรัพย์ได้เยอะหลังหลังเหรียญแบกแบกเงินแบกเงินหาเงินแบบนี้ปากคาบเหรียญกินเงินตลอดเวลาและเท้าตะปบทรัพย์ใครเก็บเงินไม่อยู่รุ่นนี้เลยฟู่กุ้ยนะคะขอบคุณนะคะ โอ้ขอบคุณคุณพิชานันท์ขอบคุณค่ะ กังหันเชือกแดงใส่ข้อมือด้านไหนคุณก้อยถนัดซ้ายใส่ซ้ายถนัดขวาใส่ขวาช่องไหนที่ขายบอลลูนช่องนี้ค่ะช่องนี้ก็มีบอลลูนขายค่ะลูกค้ารุ่นนี้นะราคาที่ฮ่องกงขายอยู่ที่เอ่อราคาที่ฮ่องกงขายอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ หกพัน บาท หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด เหรียญ มีเกี่ยวกับการเรียนไหมจริงๆอ่ะการเรียนการสอบหนูไม่ได้เอามาเลยเพราะว่าหนู
แปดสิบเจ็ดบาทค่ะอ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะพี่จ๋าทันไหมคนสวยคนหล่อทันไหม อ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งค่ะแปดสิบเจ็ดบาทพอค่ะ อ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งค่ะ อ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะที่รักจ้ะ ทันไหมทันไหม ทันไหมจ๊ะทันไหมจ๊ะ อ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะ อ๋อสอหนึ่ง อ๋อสอหนึ่งจ้ะ ทันนะที่รักนะ อ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะ อ๋อสอหนึ่งจ้ะ วันนี้หนูรับประกันว่าสินค้าที่ลดเนี่ยมูลค่ามากกว่าของแจกแน่นอนเพราะว่าหลายคนหลายท่านบอกอาจารย์หนูอยากลดและเท่ากับได้หลายๆอย่างเพราะว่าถ้าเกิดแจกเนี่ยหนูจะแจกจำกัดจำนวนใช่ไหมแต่ถ้าอย่างลดราคาเนี่ยบางรหัสไม่จำกัดจำนวนเลยพี่ๆคุ้มค่ามากนะอย่างวันนี้คุ้มค่ามากๆน้ำหอมนี่สุดจะคุ้มโคตรจะคุ้มเลยจ้ะที่รักจ๋านะอ๋ออ่างซอเสือเลขหนึ่งค่ะตัวนี้กินวันละหนึ่งเม็ดพร้อมมื้ออาหารนะคะไม่มีข้อห้ามใดๆค่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เป็นมะนะคะ นะให้กินแค่วันละหนึ่งเม็ดพร้อมมื้ออาหารส่วนใครที่กินเป็นมะแล้วนะคะให้กินวันละสองเม็ดพร้อมมื้ออาหารมื้อใดมื้อหนึ่งก็ได้นะพี่จ๋านะคะราดออ่างสอเสือเลขหนึ่งให้แปดสิบเจ็ดบาทถูกมากค่ะ ร้อยยี่สิบไม่ขายให้แปดสิบเจ็ดบาทวันนี้ออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะทันไหมทันไหม ทันไหมจ๊ะทันไหมจ๊ะ ทันไหมจ๊ะคนสวยคนหล่อทันไหมออ่างสอเสือเลขหนึ่งจ้ะ ทันเนาะ แชมพูสมุนไพรใครหมดแล้วบ้าง อาจารย์เอาแชมพูสมุนไพรมาหน่อยจ้ะ แชมพูสมุนไพรใครหมดแล้วมีไหมจ๊ะ พี่จ๋าแชมพูสมุนไพรหมดหรือยังจ๊ะ แชมพูตัวที่ใช้ดีที่สุดของเราหมดหรือยังจ๊ะ อ๋ออ่างสอเสือเลขหนึ่งถูกมากนะพี่จ๋า ถ้าหนูขายกล่องละร้อยเก้าสิบกล่องถ้าหนูขายกล่องละร้อยยี่สิบก็สิบกล่องพันสองถ้าหนูขายกล่องละร้อยเก้าสิบกล่องพันหนึ่งวันนี้สิบกล่องก็แปดร้อยเจ็ดสิบบาทถูกมาก ถ้าเปรียบเทียบราคาให้พี่ๆดูนะ นะพี่ๆจะได้เห็นเห็นเห็นจำนวนนะ อาจารย์จ๋า
ฮะ
แฟนเพจ เอายังไงดีนะ เราไม่แถมเหรอ เราแถมไม่ดีหรือ
ขายเป็นจำนวนเลยก็ได้
เราแถมไม่ดีหรืออาจารย์
เรากลับเอาเลยก็ได้
แฟนเพจจะเอาแบบแถมหรือว่าจะเอาแบบ ยังไงจ๊ะ ร้อยเก้าสิบเก้าไปเลยหรือจะเอาแถมดีจ๊ะ ขวดละร้อยเก้าสิบเก้าจะเอาแถมไหมจ๊ะ หรือจะเอาไปเลยจ๊ะ เอาแถมดีกว่าเนอะ เพราะถ้าแถมเนี่ยเราได้ของฟรีไปใช้ขวดนึงเลยนะ ดีไหมจ๊ะคนสวยเขารอดีไหม เอาไหมเอาไหมอะ เอานะเอานะ นะตัวนี้ เป็นแชมพูสมุนไพรนะคะเป็น herbal แชมพูนะดียังไงนะคะพี่จ๋าตอนนี้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรสูตรอ่อนโยนค่ะลดอาการคันบนหนังศีรษะลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมค่ะนะบำรุงรากผมให้แข็งแรงค่ะขจัดรังแคค่ะ ลดผมงอกค่ะลดผมงอกค่ะผมผมดกดำเงางามค่ะนะพี่จ๋านะคะ วันนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งขวดนะคะสองร้อยเก้าราคาเต็มของเขาอยู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท บรรจุสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนูไม่ขายหนูลดลงมาหนึ่งร้อยจากสองร้อยเก้าสิบเก้าเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าซื้อหนึ่งแถมให้อีกหนึ่งวันนี้ ซื้อหนึ่งแถมให้อีกหนึ่งค่ะ ใครที่อยากได้วันนี้ พี่ๆพร้อมนะ แถมนะ <laughs> เอาละสิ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  รหัสนี้มา
ร้อยเก้าเก้าแถมหนึ่งนะ
จ้ะร้อยเก้าสิบเก้าแถมหนึ่ง
ชอช้างสอเสือเลขสองครับ
ชอสอสองชอช้างสอเสือเลขสองชอช้างสอเสือเลขสองค่ะชอสอสองค่ะ
หนึ่งเก้าเก้า
ชอช้างสอเสือเลขสองค่ะ ขอโทษค่ะแฟนเพจชอช้างสอเสือเลขสองจ้ะพี่จ๋า ทันไหมทันไหมซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้าไม่ขายให้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยจ้ะ ที่รักร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งแถมหนึ่งขวดอะเท่าไหร่เอง คุ้มค่าแฟนเพจนะชอช้างสอเสือเลขสองชอช้างสอเสือเลขสองค่ะหนึ่งขวดสองร้อยยี่สิบมิลลิลิตรค่ะนะตัวนี้นะช่วยลดผมงอกได้ด้วยนะคะนะแล้วก็ใครที่มีอาการคันหนังศีรษะนะคะลดคันนะคะขจัดรังแคค่ะนะทำให้ลดงอกด้วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็เป็นสูตรอ่อนโยนนะคะผิวแพ้ง่ายใช้ได้ชอช้างสอเสือเลขสองค่ะชอส